ได้เวลากินแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ อันนี้กะ ถั่วลูกชายกินเกือบเบิดแล้ว ลูกชายแกมากิน ถั่วเด้อค่ะเด้อถั่วขั่วโรยถั่วคั่วใส่ยำวุ้นเส้นโรยไป ลูกชายเรามากินแล้วกินหลาย อาจารย์ว่าจะเจ้าของอ้วนมากินแต่ถั่ว <laughs> ถั่วคั่ว ยำวุ้นเส้น มาเด้อจ้ะเด้อ ผักในสวนยายต้อยอืม อืมนี่ยำวุ้นเส้นไปแต่กินบ่มื้อนี้บ่หลายนี่ ผักนี่ กินใส่สิบ่เขียวคือแมงบงบ่พูดล่ะ อืม ผักสดๆเด้อค่ะเด้อผักสดๆมาจากสวนยายต้อยนี่อืม ผักออร์แกนิกมาจากสวนยายต้อยนี่ กินกับไปอันนี้ผักกาดหินเด้อค่ะเด้อ อืมผักกาดหิน อันนี้มึนมึนจ้ะอัน อีหยังก็
Why you why you say organic?
ออร์แกนิกจ้ะ
How you say organic?
I say now.
Yeah, but why why organic? Because we go in the garden, no pesticides, no food, no nothing.
No, no, yeah, you no give uh, spray, no give
Yeah, no give nothing organic.
mm.
You're right. You're right.
Yeah.
Yeah, you're right. <clears throat>
ออร์แกนิกเพิ่นว่าอั่น
Who teach you word organic?
เธอเว้าอหยังออร์แกนิกว่าซั่นโอ้ยผักมันเฮาบ่ได้ใส่สารใส่หยังว่าซั่นดอกเขาเอิ้นออร์แกนิก
Same same Thailand name, same Thailand.
อืม
What's name Thailand for organic?
ซึม
Oh, see, that's why.
ออร์แกนิกอืม อืมผักชีออร์แกนิก ผักชีเนี่ยมันบ่คือผักกาดเนาะอืมเฮาไปปลูกเนี่ยบ่ ต้นแหลมปัดต้นเข็ม ปัดเข็มผักกาดเนี่ยเฮาไปเฮาไปแต้มเบี้ยมันสิใหญ่เนาะอืมผักชีบ่เป็นตา อืม แต่ตอนถอนทิ้งทิ้งบ่ได้จ้ะอืมนี่ผักผักกาดหิน ขมขม ขออนุญาตบาดคำด้วยจ้ะใส่มือใส่มือจ้ะอืม อืม แซ่บอยู่จ้ะใส่ถั่วขั่วพร้อม อืม อืม แม่ค้าอยู่ตลาดนัดเนาะอืมชาวบ้านอยู่ต่อจักกี้อยู่อันเมืองไทย โอ้ยฝีมือกับบ่มี ไปซื้อยำวุ้นเส้นมาอีแม่เอ้ย ปัดแลนลงทง เฮ็ดบ่มีฝีมือก็กล้าขายเนาะอืม แต่แกอันสามีตำรวจยายต่อยว่าโยนทิ้งเธอโยนทิ้งว่าซั่นว่าบ่เป็นตา อืม แล้วกินแล้วบอกโยนทิ้ง อืม อืม เอาว่าตัวเธอเฮ็ดยังแซ่บกว่านี้เนี่ย ตะกี้แฟนอันตำรวจบอกอืม เธอคือว่าออร์แกนิกเธอรู้ได้จะออร์แกนิกเอาออร์แกนิกแล้วอืมสวนฉันบ่ได้ใส่อหย่างได้ว่าซั่นดอกอืม เออใส่แต่ปุ๋ยธรรมชาติเออ อืม กูล่ะ